เราได้ตรวจสอบในข้อกฎหมายทุกอย่างนะครับ ล่วงเปลยไปถึงเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เราไม่ได้นิ่งนอนใจนำเรื่องนี้มาตรวจสอบยืนยันกับท่านประธานครับไม่มี เรื่องใดๆที่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ ไม่มีข้อเท็จจริงที่บ่งชี้ว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพ รายละเอียดผมอาจจะมีเวลาไม่มากครับแต่ว่าเราสามารถจะชี้แจงพูดคุยกันได้เยอะมากในมิติของสื่อสังคมทั่วไป ท่านประธานครับยืนยันกับท่านประธานครับไม่มีข้อเท็จจริงใดๆหรือหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่า นายเศรษฐาทวีสินเป็นผู้ที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีแต่ข้อกล่าวหาที่โน้มเอียงเอาหลักฐานในการประกอบ ธุรกิจมาเป็นตัวกล่าวอ้างเป็นลักษณะการเชื่อมโยงกันแต่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ท่านประธานด้วยความเคารพครับ เป็นเพียงข้อกล่าวหาไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดเช่นนั้นก็ยังถือว่าคุณเศรษฐาทวีสินหรือนายเศรษฐาทวีสินเป็นผู้ที่มี ความบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ในประเด็นที่หนึ่งขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับประเด็นที่สองครับเป็นที่พูดคุยกันเยอะในสภาแห่งนี้ สมาชิกหลายท่าน นะครับอาจจะแสดงความเห็นในฐานะพรรคการเมืองด้วย ได้แสดงเหตุผลว่า ไม่สามารถให้ความเห็นชอบ บุคคลซึ่งได้ถูกเสนอชื่อคือนายเศรษฐาทวีสิน มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ของประเทศไทยได้ ด้วยเหตุผลที่ไม่ใช่เรื่องของคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม เป็นเรื่องของ จุดยืนทางการเมืองเป็นพฤติการพฤติกรรมในการ จัดตั้งรัฐบาล ผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานในประเด็นนี้นะครับเพราะมีหลายท่านเองก็ให้ความสนใจ พรรคเพื่อไทยเองนะครับเคารพในเสียงของพี่น้องประชาชนทุกเสียงครับ ผมขีดเส้นใต้ว่าทุกเสียง ประเทศเรา ประเทศไทย ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จริงอยู่ครับ ในพฤติการพฤติกรรมในอุดมการณ์ในการแสดงออก ในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ว่ากลุ่มนั้นเป็นเสรีนิยมกลุ่มนี้เป็นอนุรักษ์นิยม แต่ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ไม่ว่าจะเป็นเสรีนิยมเป็นอนุรักษ์นิยมล้วนแต่เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขีดเส้นใต้นะครับ มุ่งเน้นด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองได้ยึดมั่นยึดถือ ก็คือระบอบการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สำคัญที่สุดคือระบบรัฐสภาครับสส ที่ถูกเลือกมาในสภาแห่งนี้นะครับในขณะนี้นี่498 คน 499 คนล้วนมาจากการเลือกของพี่น้องประชาชน ที่ทุกคนก็ถือว่าเป็นปวงชนชาวไทยมีอำนาจอธิปไตยตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ เขาเหล่านั้นเป็นผู้ให้สิทธิ์ให้เสียงกับ ตัวแทนเขาเข้ามาในระบบตัวแทน เขาเป็นประชาชนในระบอบประชาธิปไตยครับ เขาไม่ได้เป็นเผด็จการ จริงอยู่ครับพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ย เรามีเรื่องของการแบ่งแยก ความเห็นการแตกต่างความคิด แม้จะเป็นประชาธิปไตย ใน ระบอบการปกครองที่มีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแต่ความคิดความเห็นของคนในชาตินี้ในบ้านเมืองนี้เนี่ย ในสองทศวรรษที่ผ่านมามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง กลุ่มที่อ้างเป็นเสรีประชาธิปไตยก็มีแนวคิดวิธีการ ไปอีกรูปแบบหนึ่ง กลุ่มที่อ้างเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม ก็มีแนวคิดวิธีการอีกอย่างหนึ่ง สองแนวนี้ใน สองทศวรรษที่ผ่านมาท่านประธานครับ มีความแตกต่าง มีความขัดแย้งมีการต่อสู้เชิงอุดมการณ์ทางการเมืองมาตลอด พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนพรรคเพื่อไทย มีประสบการณ์ ในเรื่องนี้มาอย่างเจ็บปวด คนที่เจ็บปวดที่สุดครับท่านประธานครับคือพี่น้องประชาชนคนไทย ถามว่าเราขัดแย้งกันเราสู้กันเราได้อะไรขึ้นมา นี่คือจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทยครับเราเห็นความ ย่อยยับเห็นความสูญเสียเห็นโอกาสของพี่น้องประชาชนที่เสียหายไป เพราะเพียงแต่มีความคิดต่างกันและมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แต่แยกกันเดิน บนพื้นฐานความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แน่นอนครับ ถ้ามีความเชื่ออย่างนี้ ฝ่ายที่บอกว่าต้องการปกป้องรักษา เอกราชประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันหลักของชาติเขาก็ต้องปกป้องเขาก็ต้องแสดงออกเต็มที่ ถ้าคุณมีพฤติการพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงไปที่จะเป็นอันตราย ต่อสถาบันหลักของชาติก็ย่อมมีการต่อสู้ ย่อมมีการทำลายล้าง นั่นคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับ แล้วเราจะปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปหรือท่านประธานครับนี่คือจุดยืนของพรรคเพื่อไทยเราต้อง นำเรื่องนี้มาคิดหนักครับจริงอยู่ครับ เรายินดีและส่งเสริมในสิ่งที่เป็นอำนาจประชาชน เราเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับที่พรรคก้าวไกล เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราเป็นพรรคอันดับ2 141 เสียงเรายินดีเข้าไปจับมือร่วมจัดตั้งรัฐบาล ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆฮะ ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผมบอกกับท่านประธานเลยก็ได้ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล เรารอครับเราเป็นพรรคอันดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้ากลไก การเมืองและรัฐธรรมนูญมันเป็นปกติ แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับเราไม่ร่วมมือกันไม่ได้ แต่เราก็คิดผิดครับ เราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ไทยรักไทยพลังประชาชน เราเอาหัวชนฝามาเราเจ็บครับ เราเกิดก่อนเรามีประสบการณ์ครับ แล้วเราจะเอาหัวไปชนฝาทำให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเสียหายไป เราไม่ทำแล้วครับ สิ่งที่ดีที่สุดเราหันหน้ามา ฐานอำนาจดุลอำนาจที่มีอยู่ในประเทศนี้ดีที่สุดคือจับมาดุลอำนาจ มามีประนีประนอมอำนาจและให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองให้สูงสุด ผมว่านั่นน่าจะเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดในโอกาสนี้ในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ เราต้องปกป้องคุ้มครองสถาบันหลักของชาติ ชาติศาสตร์กษัตริย์ท่านประธานครับ ทุกคนพูดเหมือนกันครับแต่วิธีการทำไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะวิธีการที่มีความคลางแคลงสงสัยเนี่ย ในชาตินี้เนี่ยมันทำให้เกิดความขัดแย้ง ฉะนั้นเพื่อไทยอาสาเข้ามาสลายความขัดแย้งตรงนี้จัดตั้งรัฐบาลในนามของทุกฝ่าย ที่สามารถร่วมมือกันได้ ขณะนี้เราได้11พรรคครับและมั่นใจ12 13 14 15พรรคก็จะตามมา เพื่อสร้างความเข้มแข็งความแข็งแรงของเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับนี่คือจุดยืนของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล เราเชื่อมั่นครับว่าแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลเราต้องการแก้วิกฤตของประเทศ ถ้าไม่ทำอะไรเลยจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เกิดวิกฤตความขัดแย้ง ท่านอาจจะมีสมมติฐานว่าการตั้งรัฐบาลอย่างนี้ จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง ซึ่งสมมติฐานนั้น มันตรงข้ามกับสมมติฐานของพรรคเพื่อไทยและพรรค ที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาล 11 พรรค ถ้าจะสลายความขัดแย้งได้ต้องใช้กลไกนี้ เท่านั้น ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานนี่คือเหตุผลข้อที่2เรื่องที่3ครับข้อห่วงใยเรื่องของนโยบาย ขอเวลาอีกนาทีเดียวครับ หลายท่านมีความห่วงใยเรื่องนโยบายโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยข้อเท็จจริงครับขณะนี้เป็นเพียงนโยบายที่เราใช้ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง นโยบายของรัฐบาลจะเกิดการร่วมมือกันจัดทำเป็นนโยบายรัฐบาลแถลงต่อรัฐสภา ตรงนั้นท่านสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่เพราะจะต้องถูกนำไปใช้ แต่ก็เป็นข้อดีครับที่ท่านได้สะท้อนมาในขณะนี้เนี่ยมันจะเป็น จุดเริ่มต้นที่นำสู่การไปเขียนนโยบายรัฐบาลในสิ่งที่ท่านมีข้อกังวลมีข้อห่วงใย ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลายท่านอาจจะมีความคลางแคลงสงสัยเข้าใจผิด เราปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญปฏิบัติตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทุกเรื่องครับ วิกฤตหนึ่งคือรัฐธรรมนูญ ที่ทำให้บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ผมเข้าใจครับว่าฝ่ายที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญมาอย่างนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะปกป้องคุ้มครองในสิ่งที่เขาเห็นว่ามีความสำคัญ แต่ถึงระยะหนึ่งครับรัฐธรรมนูญที่ใช้ในการปกป้องคุ้มครองในช่วงเวลาหนึ่งต้องถูกสลายออกไป มันจะเป็นการดุลอำนาจที่ดีเพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ มันเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญผมกราบเรียนด้วยความเคารพบนพื้นฐานที่เราจะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งครับ แน่นอนครับ เราแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมพูดชัดๆนะครับแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งการที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการทำประชามติครับ เพราะนั้นเราเลยไปประกาศว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลสองเรื่องที่เราจะทำควบคู่พร้อมกันไป เร่งด่วนคือด้านเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาปากท้อง แต่เรื่องที่จำเป็นต้องทำควบคู่กันไปเพราะต้องใช้เวลาครับ ไม่น้อยกว่า2 ปีขึ้นไปเนี่ยเราเนิ่นช้าไม่ได้ก็เริ่มทำประชามติ เพื่อถามพี่น้องประชาชนว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หรือไม่ข้อคำถามตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ต้องไปคุยกัน ทำโดยใครก็จะทำเป็นคำถามในประชามติถ้าได้รับ มติ จากพี่น้องประชาชนก็เข้าสู่กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ เขียนรายละเอียดไปในสิ่งที่เราต้องการแก้และไปจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ความตั้งใจเราครับเราจะมี สภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมา ซึ่ง รายละเอียดเราก็ไปคุยกันอีกทีว่ามาอย่างไร จำนวนเท่าไหร่ ให้มีดุลยภาพที่ดีนะครับมีความมั่นใจทุกฝ่ายว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้ ประเด็นนี้ผมเลยกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่า บนพื้นฐานที่เราจะเริ่มต้น เป็นรัฐบาลแห่งความปรองดอง เป็นรัฐบาลแห่งความสมัครสมานสามัคคีเห็นคนในชาติทุกคนมีค่ามีคุณค่าเท่ากันไม่แบ่งฝั่งแบ่งฝ่าย เราหันหน้าเข้ามาหากันครับ มาเริ่มต้นตรงนี้ แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคน โดยเฉพาะทุกท่านเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว มีจิตปรารถนาดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนครับ ไม่แตกต่างครับหรือไม่เป็นประเด็นอะไรที่จะมีความเห็นต่างกัน ความเห็นต่างเป็นสีสันที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตย โดยเฉพาะ ในระบบเสียงข้างมาก ภายใต้องค์พระมหากษัตริย์ที่เป็นประมุข ต้องมีความเห็นต่างครับ แต่เราจะแปลงความเห็นต่างตรงนั้น มาเป็นความเห็นร่วมอย่างไรนั่นคือขึ้นกับพวกเรา750คนที่อยู่ตรงนี้ โอกาสนี้เลยครับถ้าทุกท่านได้มอบความไว้วางใจ ให้กับนายเศรษฐาทวีสิน ผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นบุคคลซึ่งสมควรที่รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจากมติของพวกเรา750ท่านในวันนี้ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำความเห็นต่างมาเป็นความเห็นร่วมเพื่อหันหน้าเข้าหากันมาทำงานร่วมกัน ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมด ในนามของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลทั้ง11พรรค ขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก ผ่านไปยังพี่น้องประชาชน ทุกอย่าง เราหวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุด สำหรับทุกคนที่หวังมันไม่เคยเกิดขึ้น โดยเฉพาะในมิติของสังคมไทยที่มี ความแตกต่างหลากหลายมาอย่างนี้เราต้องรับความแตกต่างหลากหลายและนำสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนี้ มาทำหน้าที่ในการบริหารจัดการให้เป็นโอกาสและความหวังที่ดีของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ผมกราบขอบคุณผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับที่ กรุณาจะขานชื่อให้ความเห็นชอบนายเศรษฐาทวีสินเป็นบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทย กราบขอบคุณครับ
ครับ